ถ่ายไร ถ่ายไร
ถ่ายรูป
โอ้ยถ่ายรูปหรือวิดีโอ วิดีโอ
เบาๆ <laughs> อ้าว แนะนำตัว ชื่ออะไร ชื่อว่าตัน ห้ามหลบ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ ตอนนี้แก้ผ้าอยู่ ยังไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
ไม่อีก็ถ่ายจัง
หลบใหญ่เลย มือตื้อตื้อ โอ้ตื้อตื้อ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุด
โอ้ยถ่ายศพหลับ ศพนอนใหญ่เลย ถ่ายศพ ชื่อนุชนะนุชซี่ฮะ บุญมี
เฮ้ย เอก
ช่างกุล
เอก
เป็นศพไปแล้วตอนเนี้ย
เอ๊ะ
เอาถ่ายตูดก็ได้เนี่ยตูด ตูดนุชซี่ ปิดหน้าปิดตากลัวโดนอัพโหลด YouTube ไม่กล้าเห็นหน้า
เปิด
ถ่ายหน้าไปตองสิ
ต้อง
ไม่อยากให้เห็น ตอนนี้แล้ว
เบาๆเบาๆ
ยังไม่เลิกถ่ายอีก
ยัง
ปิดใหญ่เลย